นั่งเหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ แล้วก็โกยเนื้อสะโพกขึ้นมานะคะ เราจะเริ่มวอร์มก่อนเนาะ กดปลายเท้าขวากระดกข้อเท้าซ้ายค่ะ สลับข้อเท้ากันก่อนเนาะ พยายามนั่งยืดหลังตรงๆนะคะ active แกนกลางลำตัวนะ เริ่มขยับตั้งแต่ปลายเท้าเลยนะ หายใจสบายๆ จากนั้นชันเข่าขวาขึ้นค่ะ เอามือประสานไว้ที่ใต้ข้อพับเข่าขวาเชิดอกขึ้น กดหัวไหล่ลง เราจะค่อยหายใจเข้าเราจะค่อยๆเตะปลายเท้าขวาขึ้นค่ะ เฟกปลายเท้าขึ้นได้เฟกปลายเท้าด้วยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดลงค่ะ หายใจเข้า เตะปลายเท้าขวาขึ้น ใช้เข่าเป็นจุดหมุนนะคะ หายใจออกลดลง อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลง ครั้งสุดท้ายค่ะ เตะปลายเท้าค่ะ หายใจออกลดลงค่ะ ทีนี้เราค่อยๆเลื่อนมือไปจับข้อเท้าค่ะ ถ้าใครยืดเหยียดดีมือประสานไว้ที่ปลายเท้าได้ค่ะ ไม่โก่งหลังห่อไหล่นะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ ขมวหน้าท้องเก็บ ใครไม่ไหวเอาเชือกมาคล้องค่ะ คล้องข้อเท้าไว้ คล้องเท้าแล้วใช้เชือกดึงได้นะคะ แล้วเลื่อนมือซ้ายไปจับขอบเท้าด้านนอกขอบเท้าขวาค่ะ เปิดมือขวาเปิดอกค่ะ ทวิตบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้ค่ะ ถ้าใครตึงมากก็เอาวางมือขวาประคองไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ พยายามยืดตัวยืดหลังเอาไว้ ถ่ายน้ำหนักเอนไปด้านหลังเล็กน้อย แล้วลอยขาซ้ายขึ้น ไหวไหมเอ่ย เกร็งไหม ทรงตัวให้ดีค้างไว้ 3 2 1 ลงค่ะ แล้วค่อยๆ มือจับไปที่ปลายเท้าขวาค่ะ แล้วลดขาขวาลง สับเข่าขึ้นลงขึ้นลงค่ะ หายใจสบายๆ เดี๋ยวขอขยับนิดหนึ่งตกเฟรม แต่ตรงนี้พักงอขาขวาเข้ามานะคะ เอาหลังเท้าวางไว้ที่ต้นขาด้านซ้ายค่ะ แล้วขยับขาขึ้นลงขึ้นลง Half Butterfly Pose ค่ะ หายใจสบายๆ อันนี้ให้ข้อต่อสะโพกได้ทำงานเนาะ ใครที่ตึงมากๆ ใช้มือขวาโกยเข่าขวาขึ้น แล้วกดลงสลับกันแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเปลี่ยนวางเข่าขวาลง อ้อมมือซ้าย อ้อมมือขวาไปจับปลายเท้าขวา แล้วทวิตปิดลำตัว มือซ้ายกดเข่าขวาลง หายใจออกบิดตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะ ใครอ้อมมือขวาไม่ถึงเอามือแตะไปที่ เอวก่อนได้นะ3 2 1ค่ะ คลายค่ะยืดขาขวากลับไปชันเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ มือไว้ใต้ข้อพับเข่าซ้ายค่ะเชิดอกขึ้นค่ะเฟกปลายเท้าซ้ายขึ้นเฟกปลายเท้าขวาค่ะแล้วค่อยๆหายใจเข้าค่อยๆเตะเท้าซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกลดค่ะ หายใจเข้าเตะ หายใจออกลง หายใจเข้ายก หายใจออกลง ครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้ายกค่ะ หายใจออกลดลงค่ะ แล้วเตะปลายเท้าเลื่อนมือไปจับที่น่องค่ะข้อเท้า หรือประสานมือไว้ที่ฝ่าเท้าได้เก็บหลังยืดตรงนะถ้าอย่างนี้มันโก่งเอาแค่ ข้อเท้าก่อนเนาะ ค้างไว้3 2 1เลื่อนมือขวาไปจับที่ขอบเท้าซ้ายค่ะใครตึงมากๆค่อยๆบิด มือซ้ายไปด้านหลัง ส่งแขนซ้ายยืดไปด้านหลังแขนขนานพื้นตามองไปตามมือซ้ายค่ะ หายใจสบายๆใครอยากลอง challenge นะคะถ่ายน้ำหนักเอนไปด้านหลังนิดนึงแล้ว เตะขาขวาขึ้น3 2 1โอ้เกร็งสุดๆค่ะทุกคน ค่อยๆคลายขาออกค่ะ สับเข่าออกค่ะ คลายขาสบายๆแล้วพับขาซ้าย หลังเท้าซ้ายวางไว้ที่หน้าขาขวาค่ะ แล้วขยับขาซ้ายขึ้นลงขึ้นลง Half Butterfly Pose ค่ะ ไม่ไหวใช้มือช่วยได้นะคะเอามือกดช่วย ยืดข้อต่อสะโพกนะคะ ยังอยู่ option warm อยู่นะยังไม่ไปไหนกันเลยนะจ๊ะใจเย็นๆนะเลื่อนมือซ้ายขยุ้มเป็นรูปถ้วยด้านหลังค่ะ เอามือขวาสิ อ้อมไปจับกันกับ แขนซ้ายอ้อมไปจับกันกับปลายเท้าซ้าย แล้วก็มือขวาดัน หัวเข่าซ้ายลงติดพื้นแล้วบิดมองข้ามหัวไหล่ขวาให้หัวไหล่ซ้ายค่ะ1 2 3หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เอาเท้าประกบกันค่ะเอามือประสานกันไว้ที่ปลายเท้าค่ะขยับขาสองข้างขึ้นลงขึ้นลง full butterfly แล้วนะ ค่อยๆเลื่อนฝ่าเท้าดันส้นเท้าให้ห่างตัวนะคะ เราจะทำเป็น diamond shape นะคะ แล้วค่อยๆพับตัวไปด้านหน้าพับจากข้อต่อสะโพกนะคะสอดแขนเข้าไปใต้ขานะคะ แล้วดึงมือมาประสานกันไว้ที่ฝ่าเท้าเก็บหลังยืดตรงนะคะ ไม่โก่งหลังนะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆให้ไหวอีกค่อยๆดึงอกไปดึงหน้าผากไปหาปลายเท้าค่ะ ช่วง hamstring ช่วง hip flexor ได้ทำงานนะคะผ่อนคลายคอบ่าไหล่ลงนะคะ พับตัวได้แค่ไหนเอาแค่นั้นได้เลย 3เก็บหลังยืดยาวๆก้นยังติดพื้นอยู่นะ2 1ค่ะยกลำตัวยืดลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เรากางขาให้ส้นเท้าอยู่ พื้นแมทสองข้างเลยนะ จับปรับท่านั่งนะคะ หายใจเข้ากางแขนระดับหัวไหล่ หายใจออกอ้อมไปแตะสลับกันนะคะมือขวาแตะเท้าซ้ายค่ะ หายใจออกพับตัวไปหาขา ซ้าย พับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปทางขวา โอ้ตึงนะขาแฮมสตริงได้ทำงานสุดๆเอาเท่าที่ไหวนะอย่าทำเยอะมากนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจออก กลับมาตรงกลางค่ะมือวางไว้ด้านหน้านะคะ แล้วใช้ท่า sitting cat cow ค่ะ ม้วนก้นกบลงแล้วเชิดอกขึ้น หายใจออกโก่งหลัง แขม่วหน้าท้องเปะปลายเท้าอยู่นะ หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ ทำช้าๆสลับกันนะ โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ เอาเท้าประกบกันเป็นท่า butterfly อีกรอบค่ะ ขยับเท้าซ้ายขวาซ้ายขวา ขึ้นลงขึ้นลงใครไหวโก่งหลังแล้วเอาเข่าตีข้อศอกค่ะ ข้อต่อสะโพกจะได้ทำงานนะคะ หายใจลึกยาวๆ ยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับตัวลงค่ะ พับจากแกนกลางลำตัวนะคะเอาศอกดันหน้าขาค่ะ หายใจเข้า ค้างไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจค่ะ หายใจออกยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะแล้วไปที่ท่า โต๊ะค่ะ ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่ข้อต่อสะโพกตรงกันกับหัวเข่านะคะ หายใจเข้าหย่อนอกเชิดหน้าขึ้นกระดกสะโพกหายใจออกเขม่วหน้าท้องโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ลาบหลังเท้าหรือตั้งก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยนะ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าอกเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ โก่งหลังเยอะๆนะคะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะยืดขาขวาไปด้านหลัง กดสะโพกลงนะไม่เปิดสะโพกขึ้นแบบนี้นะ หายใจเข้าเตะขาขวาและลอยแขนซ้ายขึ้นค่ะ เก็บแกนกลางลำตัวด้วยนะ หาจุดโฟกัสหนึ่งจุดด้านหน้าสะโพกขวาคว่ำลง3 2 1พับงอขาขวาเข้ามาอ้อมมือซ้ายมาจับที่ข้อเท้าหรือหลังเท้าขวาค่ะ หายใจเข้าเชิดอกขึ้นแล้วถีบเท้าส่งขึ้นหาเพดานค่ะ ไปเท่าที่ไหวอย่าให้เจ็บหลังนะคะ3 2 1หายใจออกวางมือลงขายังคงยืดขนานพื้นอยู่นะ จากตรงนี้ เราจะดันลำตัวยกขึ้นมา ตั้งชันเท้าซ้ายแล้วยก ลำตัวขึ้น เข่าขวาแตะขอบศอก ซ้าย ยกขึ้น One leg mountain ค่ะหายใจออกโน้ตัวไปด้านหน้าขาขวาแตะศอกขวาค่ะ หายใจเข้าเตะเท้าขึ้นค่ะ วางเท้าขวาสุดคู่เท้าซ้าย กดหัวไหล่ห่างหู วางส้นเท้าลงหาพื้นสู่ท่า downward facing dog ค่ะ หายใจสบายๆ ในท่านี้สักครู่นะคะ เราก้าวเท้าขวาตรงกลางระหว่างมือแล้ววางเข่าซ้ายลงค่ะ เชิดหน้าขึ้น หายใจเข้าหมุนหัวไหล่เชิดอกขึ้นค่ะกดปลายนิ้วมือลง หันฝ่ามือ ขึ้นหาเพดานชันดราอาสนะค่ะ หน้าขาซ้ายจะค่อยๆถูกยืดนะคะ ลดมือลงมาประสานกันไว้ด้านหลังค่ะ ชี้นิ้วชี้ขึ้นมาหายใจเข้าเปิดอกพยายามกดเหมือนเอาปลายนิ้วชี้มาแตะพื้นนะคะ1 2 3ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะทีนี้ถอยเท้า ถอยสะโพกไป กระดกปลายเท้าขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงหาหัวเข่าขวาค่ะ หรือถ้าใครไหว มือยังอยู่เหมือนเดิมนะ ส่งกำปั้นส่งปลายนิ้วชี้ลงและส่งขึ้น ข้ามศีรษะไปค่ะ ถ้ามือ ข้ามศีรษะไม่ได้ประคองไว้ด้านหลังได้นะคะ ให้รู้สึกเส้นใต้ขาด้านขวาได้ทำงาน3เก็บปลายเท้าไว้นะคะ2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ วางมือลงค่ะให้หัวไหล่กับข้อมืออยู่ขนานกันนะ หายใจเข้า หายใจออกยืดขา วาดแขนขวาส่งขึ้นไป บิดอกขึ้นหาเพดาน เฟล็กปลายเท้าขวาไว้เหมือนเดิมนะคะ 3 2 1 ลดมือขวาลง วางไว้ด้านในของขาขวาค่ะ แล้วเตะขาขวาไปด้านข้างค่ะ ให้ขาขวาเป็น 90 องศา อยู่ในระนาบเดียวกันกับหัวเข่าซ้ายนะ จัด ขาได้แล้วเราจะค่อยๆเดินมือไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะลงเหมือน puppy pose นะ เลื่อนมือไปวางไว้ที่ขอบเสื่อด้านหน้าแล้วโลด้านหน้าอกลง ให้ข้อต่อสะโพกดิ่งตรงเดียวกับหัวเข่านะ เราจะได้ยืดเส้นใต้ขาขวานะ วางคางลงที่พื้นได้วาง วางหน้าอกได้วางนะคะ สายตามองตรงกลางระหว่างมือค่ะ 3 2 1 ยกลำตัวกลับลงมาค่ะ อยู่ในท่าเตรียมของท่าแมวค่ะ เก็บขาขวากลับเข้ามา ทีนี้เราจะไปทางด้านซ้ายนะ อีกหนึ่งข้างใจเย็นๆนะ ยังอยู่กับจอยเนาะ เตะขาซ้ายไปด้านหลัง คว่ำสะโพกลง active กลางๆนะคะ ส่งมือขวาพยุงเป็นรูปถ้วย หายใจเข้าลอยขาซ้ายขึ้น ยกแขนขวาขึ้น หาจุดกึ่งกลางในการมองนะ จะได้ไม่ล้มนะ 3 คว่ำสะโพกลง 2 1 พับงอขาซ้าย อ้อมไปจับที่ข้อเท้าหรือหลังเท้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ เชิดอกเชิดคางขึ้น เตะปลายเท้าซ้ายขึ้น ยืดหาเพดาน Tiger Pose ค่ะ 3 2 1 คลายค่ะ ยืดขาซ้ายเตะไปนะคะ ยังไม่วางขาซ้ายนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเป็น one leg mountain pose นะคะ กระจายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือ หายใจเข้าเขมวหน้าท้องเกร็งแกนกลางโก่งหลังแล้วถีบ ขาซ้ายขึ้นค่ะ เตะปลายเท้าซ้ายยืดขึ้นค่ะ คว่ำสะโพกซ้ายลง หายใจออกดึงเข่าซ้ายชิดอกโน้มลำตัวไปด้านหน้า หายใจเข้าดึงลำตัวเตะขาซ้ายขึ้น หายใจออกดึงเข่าซ้ายหา หัวเข่าเอ้ยข้อศอกซ้ายค่ะ หายใจออกดึงสะโพกโด่งขึ้นเตะขาซ้ายขึ้น หายใจเข้าหายใจออกดึงเข่าซ้ายหาศอกขวาค่ะ แล้ว วางเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ หายใจอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้ววางเข่าขวาลงราบหลังเท้าค่ะ แล้วราบหลังเท้าแล้วรู้สึกตึงเกินไปตั้งชั้นไว้ก่อนเนาะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ หายใจออกหมุนส่งแขนขึ้นหาเพดาน เปิดอกฉุดแขนไปด้านหลังค่ะ จันทราอาสนะ ค้างในท่าจันทราอาสนะสักครู่ค่ะ กดสะโพกดิ่งลงหาพื้นค่ะโน้หลังเชิดอก ลดมือลงประสานมือด้านหลังชี้นิ้วชี้ค่ะ หายใจเข้าเชิดอก ดึงปลายนิ้วชี้พยายามไปแตะพื้นค่ะ ค้างไว้ 3 2 1ยกอกกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราจะถอยสะโพก แล้วยืดขาซ้ายตึงๆค่ะ ใครทรงตัวไม่ได้ใช้มือช่วยก่อนได้นะ หายใจออกพับตัวลงหาปลายเท้าซ้ายค่ะ อกไปหาหน้าขาซ้ายแล้วดึงมือข้ามศีรษะไปค่ะ พับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ เท่าที่ไหวนะเดี๋ยวคว่ำแบบนี้นะ เหนียวหน้าท้องยืดหลังยาวๆไม่เกร็งเข้าบ่าไหล่ค่ะ วางมือไว้ค่ะ ปลายเท้ายังเฟกอยู่นะคะ ยืดตัวออก อีกหนึ่งลมหายใจค่ะ หายใจเข้าเราเปิดแขนซ้ายยืดขึ้นหาเพดาน มองไปที่ปลายนิ้วมือซ้ายค่ะ เก็บหลังยืดยาวๆ หายใจออกลดมือซ้ายวางด้านในเท้าซ้ายค่ะและเตะขาซ้ายไปด้านข้างค่ะ ขอขยับนิดนึง ให้เท้าซ้ายอยู่แนวเดียวกันกับหัวเข่าขวานะ เดี๋ยวเราจะลดหน้าอกลง เดินมือไปด้านหน้าค่ะ แล้วค่อยๆกดอกลง ไม่ต้องถอยสะโพกลงนะ จัด alignment ให้ดี วางคางได้วางวางอกได้วางเอาเท่าที่ไหวนะ มันจะเข้าหายใจออก ค้างไว้3รอบลมหายใจค่ะ2ขมวหน้าท้องเก็บค่อยๆหย่อนหน้าอกลง1แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ดึงขาซ้ายกลับมาค่ะ แล้วค่อยๆโด่งสะโพกขึ้นลอยเข่า สู่ท่า downward facing dog ค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูโด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน ใครตึงมากๆงอเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนได้ หายใจสบายๆให้ได้ตลอดเวลานะคะ แล้วค่อยกดส้นเท้าลงติดพื้น โด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน ขมวหน้าท้องเก็บ active แขนขาดึงศีรษะลงหาพื้นให้ได้เยอะที่สุด ท่านี้ช่วยยืด hamstring แล้วก็สามารถช่วยยืดทุกส่วนได้นะ ท่าง่ายๆแต่มีประโยชน์
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.